ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ ประจำเย็นวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ แนะนำรถไถหน้าร้าน เอาแบบเร็วๆ จบด่วนๆ ไม่เกิน 7-8 นาทีค่ะ คันแรกค่ะ เป็น L4708 ตัว DT ค่ะ เสาหลังคาเขาจะเป็นแบบกลมนะคะ ตัว DT แต่ว่าเราติดสติกเกอร์ SP ค่ะ เก็บสภาพทำสีไว้พร้อมใช้ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ เป็น DH 22 5 นะคะ ตราช้าง 339,000 บาทค่ะ โซ่ข้างทั้งสองฝั่งเปลี่ยนให้ใหม่หมดค่ะ ตัวปรับซ้ายขวาเปลี่ยนให้แต่ตัวกลางไม่ได้เปลี่ยน ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวใส่ใหม่ ไฟส่องผานหลังคาเบาะใหม่ เก็บสีให้เรียบร้อยค่ะ สลักคู่หน้าให้ใหม่ค่ะ ยางหน้า 80% ส่วนยางหลังก็ 70% รถคันนี้เดิมๆเป็นรถไล่มานะคะ เครื่องสวยๆค่ะ ชั่วโมงค้างอยู่ที่ 1,200 กว่าๆรถไม่ได้ทำเครื่องค่ะ คันนี้มาสวยๆเลยนะคะ ก่อนที่จะปรับสภาพ ก่อนที่จะมาเก็บสีค่ะ 339,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านรถไถมือสอง ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 080-414-1669 085-087-6581 ค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึงประมาณเกือบจะ 6 โมงเย็นค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ จำหน่ายเงินสดหรือแนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านค่ะ ถัดมาค่ะ L3608 ก็ตัว DT เหมือนกันค่ะ เสาหลังคาแบบกลม ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนใส่ยางใหม่ให้4เส้นค่ะ จบในราคา 259,000 บาทค่ะ ยางใหม่4เส้นค่ะ 36 DT นะคะ L4018 SP ปี 66 318 ชั่วโมงค่ะ หน้าหลังนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ คัดเกรด A มาสวยๆ 459,000 บาทค่ะ L4018 SP ปี 64 ตัวรถใบดันผานบุกเบิกค่ะ 370 ชั่วโมง 399,000 บาทค่ะ L3218 SP ปี 64 1,300 ชั่วโมง ตัวรถผานดันดินแล้วก็ผานพวนค่ะ คัดเกรดมาสวยๆค่ะ พวกนี้ 295,000 บาทค่ะ L5018 ตัวนี้เป็นตัว DT ปี 60 ค่ะ หน้าหลังนะคะ หลังให้เป็นผานใหม่ใบ 24 นิ้ว 425,000 บาทค่ะ L5018 DT หน้าหลังหลังก็เป็นหลังใหม่ค่ะ ใบ 24 นิ้ว 5 ใบ 425,000 บาทค่ะ ปี 62 L5018 SP ปี 65 800 ชั่วโมงค่ะ หน้าหลังนะคะ สวยๆ เดิมๆ คัดเกรด A มาค่ะ 555,000 บาทค่ะ L5018 SP ปี 64 ค่ะ หน้าหลังนะคะ หลังเป็นหางใหม่ค่ะ 469,000 บาท L5018DT ปี 61 ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน ผานพวนเป็นผานพวนใหม่ค่ะ 385,000 บาทค่ะ MU 5501 ค่ะ หน้าหลังนะคะ ปี 62 449,000 บาทค่ะ รถตักราคาเดิมค่ะ 419,000 บาทค่ะ เป็น SP ตัวคิดนะคะ ที่มันมี GPS ค่ะ L ไม่ใช่ L จอห์นเดียร์ 5045D ค่ะ ปี 56 หน้าหลัง 339,000 บาท ใส่ยางหลังให้ใหม่ค่ะ ฟอร์ด 6006 ค่ะ หน้าหลัง 255,000 บาทค่ะ มีเล่มทะเบียน ผานบุกเบิก ผานพวน ยกล่องถังปุ๋ยริปเปอร์ ตัวขุดมันค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ พวกตัดหญ้านะคะ ตัวโรตารี่มือหนึ่งมือสองค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ร้านรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วง ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 ค่ะ 0850876581 ค่ะ คลิปนี้ประมาณ 5 นาทีกว่าๆ นะคะ เอาแบบรวดเร็วทันใจค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมจนจบคลิปนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ